Time Frame Day อันนี้ก็คือ sideway down เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเมื่อวานเนี่ย sideway down ใช่ไหม ภาพ Time Frame Day เป็น sideway down ภาพ Time Frame Week เป็น Bearish Divergence โคตรหนักทองอะนะ Time Frame Weekly ครับ รายสัปดาห์เป็น Bearish Divergence ส่วน Time Frame Day ตอนนี้เป็นภาพของ Sideway Down นะฮะ Time Frame รายชั่วโมงก็คือสัญญาณหักลงนะครับ ก็คือเข้าเขต sell ใช่ไหม ฝั่งของรายชั่วโมงนี้เข้าเขต sell นะครับ ตอนนี้อยู่ในเขต sell นั่นแหละฮะ แต่ว่ารายนาทีนั้นคือมี สัญญาณ rebound ใช่ มีสัญญาณ rebound 51950 52,000โอเค แนวต้าน เช้าไว้ทำไว้55ใช่ไหมครับ3355นะครับ แล้วก็ไม่เกิน70นะฮะ ถ้าเกินก็ตอนเย็นเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะครับ เพราะถ้าเกิน70ได้นี่ประหลาดละ อันนี้แปลกๆละนะครับ ก็จะเป็น 52,000 พอดีถ้วนๆกลมๆนะครับ 3370 เป็น 52,150 โอ้ก็น้อยกว่าเมื่อวานเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ ประมาณ 55 3 แนวรับนะฮะ โอ้โห 45 ให้เท่าเมื่อวานนี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่า 45 เนี่ย มันมีโอกาสจะไม่แมทเนาะ แถว 40 มีโอกาสจะไม่แมทครับ แต่อันนี้มันทำนิวโลไว้ประมาณ 32 นะครับ 3 3 4 5 นะครับ พอดีนะ กับถ้ารอข้างล่างนี้น่าจะเป็น 3310 แน่เลย โห มีหลายแนวด้วย แนวรับ นะครับ 20 ก็ใช่ 3,300 ก็จิตวิทยา นะครับ งั้นเอาเล็กๆก่อนเนาะ เอา 20 ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเล็กๆก่อน ถ้า 3,300 เลยเนี่ยนะฮะ มันก็ลึกนะครับ เพราะนั่นคือเอาที่มันพอจะได้เห็นแล้วกันนะครับ ภายในวันเลยนะฮะ ประมาณสัก 20 พอได้เห็นอยู่ ตอนนี้ 53 ลง 45 ก็จะเป็น 51,950 น่าจะประมาณนี้ 3320 นะครับ ก็จะเป็น 51,700 โอเค RR Risk Reward นะครับ ข้างบนมี 17 นะครับ ข้างล่าง ลบ 33 ห่างกันเยอะเพราะว่าอะไรครับ สำคัญก็คือแนวต้านมันต่ำลง เพราะว่าอะไรครับ ตอนนี้มันเข้าเขต มันทะลุ trend line นะ เข้าเขตฝั่ง sell นะครับ พอมันเข้าเขตฝั่ง sell แปลว่าแนวต้านมันต้องต่ำลง ผมบอกว่าถ้าทะลุ 70 ได้แปลว่าแนวต้านไม่น่าต่ำลง <laughs> มันก็จะไม่ใช่ขาลง ใช่ไหม โอ้ยเมื่อยนะครับ ก็คือแนวต้านมันต้องต่ำลง เขาเรียกยอดสูงสุดมันต้องต่ำลง เขาเรียกว่า higher low เนาะนะครับ ยอดสูงสุดต่ำลง ใช่ไหมสรุปนะครับ ก็คือตอนนี้ถ้าเป็นภาพรายชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็เป็นลักษณะของเด้ง sell ใช่ไหมภาพใหญ่นะครับ เด้ง sell ใช่ไหมถ้าเกิน 70 ไม่ sell นะฮะถ้าเกิน 70 ค่อย buy เกิน 70 ค่อย buy แต่ดูแล้วไม่น่าเกิน <laughs> ไม่น่าไปถึงด้วยซ้ำนะฮะยกเว้นอย่างเดียวครับคือ <laughs> Truth Social มันไม่ Truth อะนะครับ มันไม่ใช่ความจริงแค่นั้นเองนะแต่ไม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม